ธรรมชาติคือเย็นมากค่ะใครอยากเล่นไหมคะนึกถึงตอนเด็กๆเลยเนาะคนที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะเดี๋ยวแพทอาสาพาเที่ยวลุยน้ำกันค่ะ พี่ๆเคยกินไหมคะอันนี้น้ำนี่กินได้นะคะ น้ำนี่กินได้นะคะลงมาจากบนดอยนู่น ต้องไต่ตรงนี้ไปนะคะ ไต่ตรงนี้ไปเลยไปสาวๆไปก่อน เดี๋ยวให้สาวๆสองสาว girly gang ไปก่อนนะคะ girly gang เนี่ยเราต้องไต่ตรงนี้ไปนะคะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะวันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนกลับบ้านห้วยปอใต้แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกสายหนึ่งนะคะที่แพทเดินมาตั้งแต่เด็กค่ะเป็นห้วยเป็นแบบธรรมชาติสุดๆแล้วแพทอยากพาพี่ๆทุกคนไปดูค่ะแพทเดินมาตั้งแต่เด็กแล้วอันนี้ก็เป็นบ้านหลังที่สองของแพทนะคะอันนี้อยู่ในเมืองนะคะบ้านหลังนี้แพทก็อยู่มาตั้งแต่เรียนหนังสือเนี่ยค่ะอยู่คนเดียวตลอดเลยเนี่ยค่ะนี่บ้านที่พ่อทำให้อยู่อยู่ที่บ้านพระโคโลค่ะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะเดิน ไปกันนะคะแล้วจะพาพี่ๆทุกคนดูธรรมชาติค่ะว่าความเป็นธรรมชาติที่แบบยังสมบูรณ์ยังมีอยู่นะคะอันนี้คือจะเป็นต้นน้ำหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านตายายนะคะที่เรามาจะมาฝากรถไว้นะคะนี่บ้านแบบธรรมชาติมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะมาแต่ละ อ่าสุขสันต์เพื่อเมนแต่ละ
过菜，
เพื่อเมนตาไปละ
不要啊！
อ๋อ ตายายอยู่กันสองคน
过菜他家他啥都没的。
อ๋อ สวัสดีค่ะไอเออทักทายคนดูจิแก หาเพื่อ
เออ
โอเคเนาะ
โอเค
เนื้อเนื้อสูตาแต่เรื่องมีหรอหมอ
เออสูตรตาตาโอตาอดุดุชี
อืม นี่ตายายก็อยู่กันสองคนนะคะ อยู่ในสวน เดี๋ยววันหลังฮะ เออคิดว่าจะ จะพูดเรียไอ้น้องพลอยจะพูดด้วย
这个那是罗的。
อย่าพูดจะฝากรถไว้ตรงนี้ได้ไหม
เออเออ把个米吧，
จะจะจะลอกขวาผ่านเนี่ยขอบนหรอหมอ
เอาไปเลย เออไปเลย
ได้บะไปเลยนะ
มามี吧。
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนพูดเลยชอบสวัสดีค่ะค่ะ อันนี้ก็มาถึงจุดที่เราจอดรถได้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปกันนะคะขึ้นห้วยค่ะ ไปบ้านห้วยปอใต้เหมือนกัน แต่ว่าถนนนี้ก็คือเราจะเดินไปตามเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไปพี่พลอย ไปกับสองสาวนะคะน้องพลอยกับแพนเค้กค่ะ นี่ทาง ไม่ช่วย คนนึงคนนึง ดู ปลาเยอะมากเลยดูตรงตรงนี้จะเป็นเขตเออเขต เขตอนุรักษ์ปลานะคะ ดูปลาเยอะมาก อันนี้คือแพทมาเคยเดินมาตั้งแต่เด็กค่ะดู ธรรมชาติดีนะคะ อันนี้เรา เรากะระยะไว้นะคะ จะเดินสัก สองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าทางมันก็ไกลพอสมควรนะคะ น้ำใสสะอาดมากค่ะ พี่ๆทุกคนค่ะ
ใส่ได้กินได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะเก็บผักอะไรพวกเนี้ยกลับไปกินที่บ้านด้วยนะคะ เพราะตรงเนี้ยมันก็ยังมีผักที่เรากินได้ค่ะ เดี๋ยวจะไปกิน ทีนี้ก็ต้อง ลุยบนดอยต่อ เนี่ยค่ะ เดินทางนี้ ก็จะเป็นดอยขึ้นสูง แล้วก็ลงห้วย แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงห้วยค่ะ ทางเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปที่ทะเลสาบเลยนะ เดี๋ยวถ่ายลองอันนี้หน่อยเลย มามาเดี๋ยวเราให้ นี่แหละนี่แหละนี่ โอเคเอาโอเคเอา ไปเลยนะคะ ธรรมชาติคือเย็นมากค่ะ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นดอยเพราะว่ามันมีทางขึ้นดอยมันร้อนมาก ต้องลุยน้ำไปค่ะ ฮะ
โอ้โอ้โอ้
แล้วมาอ่ะ
อะตุกบ้าน
แล้วก็ไม่ พี่พลอยอยากเล่นน้ำใช่ไหม ไป มาแล้วไม่ดูหรอ มีใครอยากเล่นไหมคะนึกถึงตอนเด็กๆเลยเนาะ ที่เวลาเราไปห้วยแล้วเราจะชอบเล่น ไป ไปต่อ
เพราะว่าพี่จะให้เขาได้หมายที่จะให้ได้
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหม นี่แหละป้าอะไรที่ต้องกลับเลย
แม่นี่
แม่ดีเลย
มา มาได้ไหม สาวสวย เอ้ยเอ้ย บอกแล้วกินนมเยอะๆได้ไหมได้ไหมไปเลย ไอ้
ว่าหลุดน้องกัน
ยังยังไม่ถึง สาวนะคะที่เดิน มากับหนู มีน้องพลอยกับ แพนเค้ก แพนเค้กเขมณี อันนี้พลอยเชนมัน
เคยเชื่อไหม
บินเถอะแหละ หน้าบินนะมี
เคยเชื่อมัน
นี่ค่ะมีอุโมงค์ด้วยเข้าซูมไป ลูกเสือของเราไปเถอะค่ะ ยุงเยอะเหรอยุงเหรอ ฮะ ได้ ลุยน้ำกันอย่างนี้ที่ขึ้นดอยลงน้ำลุยน้ำนะคะ ที่เนี่ยเป็นสายถนนที่ว่า นักท่องเที่ยวอ่ะชอบมาเหมือนกันค่ะถ้าถึงฤดูฤดูหนาวอย่างเงี้ยฤดูร้อนค่ะแต่ก่อนถ้ายังไม่มีโควิดนะคะก็จะมี ชาวต่างชาติอ่ะเดินเนี่ยค่ะเส้นเนี้ยไปบ้านแพทแล้วก็ไปบ้านคุณตาคุณยายค่ะไปนอนพักที่นู่นนะคะเขาจะใช้เส้นทางเนี้ยค่ะเป็นการเดินแล้วฤดูฝนอ่ะหนูจะบอกว่าน้ำขึ้นเยอะมากตัวทากก็เยอะแบบแต่ฝรั่งเขาชอบเนาะคนที่อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะเดี๋ยวแพทอาสาพาเที่ยวลุยน้ำกันค่ะคือน้ำเย็นสบายมากเดี๋ยวไปดูค่ะ
เนอะ เข้าไปใช่ไหมเข้าไปโป้วันเหรอ
เมื่อแค่ไหนแค่ไหนดูวะ ทันเดินข้างหลัง เดินข้างหลังค่ะ เข้าตรงประตูแล้ว ไป ไปไปไป เฮ้ย ไปเดี๋ยวเราจะลุยน้ำกันต่อนะคะไป ไปเลยกันเลยไป
ที่แบบ
เล่นไปละเล่นไปละไปทางนี้อะไรไป
เนี่ยทางนี้ แต่ต้นกล้วยตรงนี้ได้
เดี๋ยวลุยน้ำลุยน้ำ
เนี่ยแจ็คเก็ตเท่านี้
เย็นสบายมากเย็นสบายไหม พี่พลอยอยากเล่นน้ำเหรอ พี่ไปเล่นน้ำ พี่พลอยอยากเล่นน้ำ เดี๋ยวเข้าไปพักข้างบน ไปเดินไปเลย นี่มีมะม่วงป่าด้วยนะคะเยอะมาก
และ
นี่ต้นมะม่วงป่า ถึงฤดูถ้าถึงฤดูฝนแล้วใช่ไหมคะช่วงช่วงที่มันมีฤดูกาลนะคะ แพทก็จะเก็บมาตำกินกับข้าว พี่ๆเคยกินไหมคะ มะม่วงตำกับข้าวกินอ่ะ จะเก็บมะม่วงป่าแล้วมาตำ ใส่ในกระบอกไม้ไผ่
เราก็แบบมันทำยาแล้ว
คือจะบอกว่าอร่อยมากนะ
แต่มันจะเพเซนน้องนี่นะ
ลองเพลงเลยอู้ตู่
ฮะ
พี่แพนเค้กไปไหน
ไม่ไป
แพนเค้กไปไหน พี่แพนเค้กจำทางไม่ได้ เดินขึ้นดอยค่ะ เดินขึ้นดอย
เฮ้ย
ดอยนี่ยังไม่สูงเท่าอีกอันนึงนะหนูจะบอกว่า อีกอันนึงนี่คือสูงมาก ชั่วโมงครึ่งอะใช้เวลา เป็นเค้กเป็นไงบ้าง นี่ดู ดูข้างล่าง นี่ดูข้างล่าง ลงไปข้างล่างเลยค่ะเนี่ย ถ้าเดินไม่ระวังนะ ลงไปข้างล่างได้นะคะเนี่ยอันตรายนะ สู้ๆสู้ๆสองสาว สู้ๆสองสาว
ระยะ เขาอุ่นแล้วกวางกูเลย
นี่ข้างล่าง ลงไปก็จะเป็นห้วย ตรงนี้ขึ้นดอย เนี่ยข้างล่าง โอ๊ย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 
ตอนนั้นจะไม่กินแล้ว
เป็นหมดหรือเปล่า
ไม่ใช่หกสิบ
I don't know หนุกไปร้ายเนาะ
อ้าอีกแล้วอ่ะ
ข้างล่างเป็นห้วย แล้วมาอยู่ข้างบน แต่ไม่ต้องเป็นห่วงแพทนะแพทดูแลตัวเองค่ะ คอยระมัดระวังอยู่นะคะ เอ๊ะจะถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆทุกคนไปดู ที่นั่งพัก คือมาเมื่อไหร่ก็ต้องไปพักจุดนี้ค่ะ
นี่เหรอ
เพราะมันเป็นจุดที่แบบสวยมากแล้วก็ นั่งไว้แบบสบายๆเป็นก้อนหินใหญ่มาก เป็นก้อนหินที่แบบใหญ่มากแล้วก็นั่งแบบ ชิลๆสบายๆ เดี๋ยวเราไปนั่งพักกันแต่เรายังไม่กินข้าวกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกันอีกที่นึง หาน้ำกินก่อน อยาก นี่คือเสบียงของเรานะคะ กลับไป ทานข้าว ต้องเติมพลังหน่อย มามาเถอะ เฮ้ยเออดีเออดีพอดี สดชื่นมาก ร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำเย็นๆ
โอ้จอจี
อืม เฮ้ยปลา นี่ ข้างล่าง
โอ๊ย ผมจะชื่อเฉย
ก้อนหิน ข้ามก้อนหินไปค่ะ
เดี๋ยวละ
หนูจะบอกว่าแต่ก่อนอ่ะน้ำห้วยเนี่ยเป็นน้ำห้วยที่ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยตรงตรงเนี้ยค่ะ คือถ้าเรามาถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะถ้าช่วงฤดูฝนอ่ะเรานี่ต้องปีนก้อนหินเห็นตรงนู้นไหมคะ เราอาจจะปีนข้ามมาตรงนี้เลย แล้วก็เดินมาฝั่งนี้แล้วก็น้ำตรงนี้เต็มหมดเลยนะคะมันจะเดินไม่ได้เลย นี่ตรงนี้แหละ จะบอกว่าวิวสวยมากถ่ายรูปก็สวย นี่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 เห็นไหมคะ ข้างหลัง เห็นไหมคะ ก้อนหินใหญ่ๆเลยตรงนี้อันนี้คือถ้าเป็นฤดู ฤดูฝนอะธรรมชาติกว่านี้สวยมากน้ำเยอะสวยมาก ดูค่ะ สองสาวค่ะถ่ายรูปแล้ว อันหนึ่งสองสามแชะ สองสาวถ่ายรูป น้ำเย็นมากน้ำใสสะอาดดูข้างหลัง ให้ดูข้างหลังค่ะวิวข้างหลัง นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปฝากพี่ๆนะคะ ด้วยจิกว่าเจ๊ ด้วยจิกว่าเจ๊ แต่ก่อนแพทจำได้ว่าตอนที่ยังเด็กใช่ไหมคะเวลาพ่อกับแม่มาในเมืองเนี่ย หนูมีพี่น้องอยู่สี่คนใช่ไหมคะตอนนั้นน้องชายยังไม่เกิด รู้ว่าพ่อแม่มามาในเมืองเนี่ยหนูกับพี่เนี่ยจะมานั่งคืออยู่บ้านนะแล้วเป็นเด็กอ่ะแล้วก็มานั่งรอพ่อกับแม่คือ คือมานั่งรอพ่อกับแม่ค่ะเดินลงมาเมื่อไหร่จะเจอพ่อกับแม่นะเมื่อไหร่จะเจอพ่อกับแม่นะ เราก็อยากกินขนมไงเราอยากเห็นเราอยากเจอพ่อแม่แล้วอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างคือเราอยากกินขนมมากตอนเด็กๆนะ เราก็เดินกับพี่ชายค่ะพี่สาวลงมารับพ่อกับแม่ โอ้ยนึกถึงตอนเราเดินอย่างเงี้ยเราต้องนึกถึงในอดีตของเราอยู่ไหมคะตอนที่เราเป็นเด็ก สนุกความทรงจำเยอะ โอ้ยถ้าให้เล่าคือก็คืออาจจะไม่หมด บางคนอาจจะไม่ชอบฟังด้วยซ้ำแต่มันเป็นความทรงจำที่น่าจำอะค่ะ ไป อ่ะอันนี้ตักน้ำอันนี้น้ำนี่กินได้นะคะ น้ำนี่กินได้นะคะลงมาจากบนดอยนู่น ข้างบน กินน้ำ น้ำใสสะอาด สะอาดมาก เดี๋ยวเดินกันต่อ ไปกินข้าวข้างบน นะ เลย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  ไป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 ละไป เพราะฉันมันถึงฟ้าละ
จะค่อยๆหื่นจะแล้วแต่คะแนนสะเอ็นจบแล้ว ก็เลย ฮะ อย่างนี้เหรอพลอย นี่ไงนี่เราก็ต้องไต่ไปค่ะนี่ ต้องไต่ตรงนี้ไปนะคะ ไต่ตรงนี้ไปเลย ไปสาวๆไปก่อน เดี๋ยวให้สาวๆสองสาวเกอรี่แกงไปก่อนนะคะ เกอรี่แกง เนี่ยเราต้องไต่ตรงนี้ไปนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องหลัง
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ